1 ปัน 1 อุ่น ก็คือกิจกรรมที่เราตั้งใจที่จะให้พนักงานในการที่จะมีส่วนร่วมที่จะรับผิดชอบต่อสังคม ช่วยเหลือสังคม โดยเป็นรูปแบบของการให้แล้วก็แบ่งปัน ช่วยกันบริจาคเงินซื้อผ้าห่มผืนสีเขียวเนี่ยนะคะ ไปแจกให้กับน้องๆนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล ภายในจังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมด 6 โรงเรียน
เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางไทยเบฟแล้วก็เพื่อนๆพนักงานไทยเบฟทุกท่านที่ได้ร่วมกันบริจาค1ปัน1อุ่นนะครับได้มาสู่เด็กนักเรียนที่อยู่ถิ่นทุรกันดารนะครับ น้องๆจะได้ใช้ผ้าห่มดีๆไว้ใช้ตอนหน้าหนาวครับ
กิจกรรม 1 ปัน 1 อุ่นนี้จะเป็นกิจกรรมที่ถึงแม้เริ่มจากเล็กๆ แต่จะขยายเป็นแหล่งน้ำใจอันยิ่งใหญ่ เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติของเราให้ก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา